สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน กลับมาพบกับ Teacher นัทนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนกันในเรื่องของ การออกเสียงโดยตรง และการเลือกตัวแทนออกเสียงในชั้นเรียน โรงเรียน และชุมชนค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นมารับชมกันเลยค่ะ เมื่อเรามาอยู่ร่วมกันในชั้นเรียน โรงเรียน และชุมชน จะต้องมีระเบียบของการอยู่ร่วมกันนะคะ โดยเราควรนำหลักการของประชาธิปไตยมาใช้ เพราะถือเป็นหลักการที่เปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมอย่างเท่าเทียมกันค่ะ ภายในชั้นเรียน โรงเรียนและชุมชน มีการนำเอาหลักการประชาธิปไตยมาใช้ในกระบวนการการตัดสินใจหลาย ๆ เรื่อง วิธีการหนึ่งที่นิยมใช้คือการออกเสียงค่ะ ซึ่งมีการออกเสียงโดยตรงและการเลือกตัวแทนออกเสียงนั่นเองค่ะ การออกเสียงโดยตรงและการเลือกตัวแทนออกเสียงเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยค่ะ
เราจะมาเรียนรู้เรื่องการออกเสียงโดยตรง และการเลือกตัวแทนออกเสียงกันนะครับ การออกเสียงโดยตรง และการเลือกตัวแทนออกเสียงในชั้นเรียน โรงเรียน และชุมชน หนึ่ง การออกเสียงโดยตรง เป็นการมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งด้วยตนเอง โดยยึดเสียงส่วนใหญ่เป็นหลักตามแนวทางระบอบประชาธิปไตย การออกเสียงโดยตรงในชั้นเรียน เช่น การเลือกหัวหน้าห้อง การเลือกกิจกรรมในการเข้าร่วม การออกเสียงโดยตรงในชุมชน เช่น การเลือกผู้ใหญ่บ้าน การร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกิจกรรมที่จะจัดในชุมชน สอง การเลือกตัวแทนออกเสียง คือ การเลือกบุคคลให้เป็นตัวแทนของกลุ่มไปออกเสียง หรือเข้าไปตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แทนคนส่วนใหญ่ โดยตัวแทนจะเป็นผู้ที่เสียงส่วนใหญ่เห็นว่าเหมาะสม ที่จะทำหน้าที่เป็นตัวแทน การเลือกตัวแทนออกเสียงในชั้นเรียน เช่น การเลือกตัวแทนกลุ่มเพื่อออกไปนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน หรือร่วมกิจกรรมกับกลุ่มอื่นๆ การเลือกตัวแทนออกเสียงในโรงเรียน เช่น การเลือกตั้งตัวแทนของชั้นเรียน เพื่อไปทำกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียน แทนสมาชิกในชั้นเรียน การเลือกตัวแทนออกเสียงในชุมชน เช่น การเลือกตัวแทนของหมู่บ้าน เพื่อไปทำกิจกรรมต่างๆ แทนสมาชิกในหมู่บ้าน
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอเรื่องการออกเสียงโดยตรงกับการเลือกตัวแทนออกเสียง ทีนี้ค่ะเราก็จะมาดูกันว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ มาดูที่การออกเสียงโดยตรงกันก่อนเลยค่ะ หนึ่ง นักเรียนสามารถตัดสินใจจากความคิดของตนเองได้ สอง มีบทบาทในการตัดสินใจด้วยตนเอง สาม ยอมรับการตัดสินใจของตนเองค่ะ มาดูการเลือกตัวแทนออกเสียงนะคะ หนึ่ง ตัดสินใจเพื่อประโยชน์ส่วนรวม สอง ตัวแทนจะตัดสินใจแทน สาม ยอมรับการตัดสินใจของตัวแทนนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การเลือกตัวแทนไม่ว่าจะระดับใด เราควรเลือกบุคคลที่มีลักษณะดังนี้ค่ะ เป็นคนดี ซื่อสัตย์สุจริต มีความรู้และความสามารถ มีความคิดสร้างสรรค์ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม และเคารพในความคิดเห็น สิทธิและเสรีภาพของผู้อื่นค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ แปดสิบ ค่ะ เรื่องการเปรียบเทียบการออกเสียงโดยตรง กับการเลือกตัวแทนออกเสียงนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Teacher นัทก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ